เนี่ยนะ
อ่ามันไม่หนา
มันรวงมัน รวงมันเบิ่มขนาดนี้ลุง
อืม
เอ่ออันนี้แสดงว่าสมบูรณ์นะไอไอข้าวดีดมันไม่ค่อยมีแล้วมันไม่ได้แย่งกินนี่
ใช่
โอ้โห
มันอยู่ใต้ใบไง
ตอนนี้ซุกใต้ใบเนาะ เม็ดเม็ดเม็ดใส่ดีนะ อือหือเป็นตะงึด สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่บางเลนอันนี้ตำบลอะไรลุง
ต้องใส่ปาก
วังไทรป่านะครับจังหวัดนครปฐม นะครับเดี๋ยวดูกขเก้าห้าของลุงชโลม นะครับเมื่อก่อนข้าวดีดเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาดูใหม่
ประมาณเกณฑ์กว่า
รอบที่แล้วเหรอ
อืม
กี่ไร่อะนะ
สี่ไร่
สี่ไร่
ไร่
อ่า แต่แต่รอบนี้ข้าวดีดมันลดลงเยอะใช่ไหมนะ
อืมเบาอ่ะ
เบา
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเบาเบาขนาดไหนนะ
แบบว่าเจ็ดสิบอ่ะ
เจ็ดสิบเลยนะ แล้วก็สี่ไร่รอบนี้ยังไงก็สามสี่ตันได้อยู่แล้วเลยนะเนี่ยนะ
น่าจะได้นะ
โหมันมีแต่รวงเนี่ย แล้วเป็นเชื้อโรคเชื้อราบ้างไหมนะ
ไม่มีเลยนอนเลยไม่มี
โอ้นอนเลยไม่มีเลย
เอออะไรเงี้ย
อ่าแล้วเริ่มต้นนะทำยังไงบ้างอะทำไมมันลดลงขนาดนี้
ก็ ก็ ย่อยสลายอะไรเทนเดอร์หมักหมักเทนเดอร์อะ
อ่าอ่า
ใช้ ยูเรียผสมไม่อะไรแล้ว
เลด
อ่า
เลดลาวา
อ่า ยูเรียไปสามลูกนะ
ยี่สิบกว่าไร่ใช้ยูเรียสามลูก ที่เหลือใช้เลดลาวาหมดเลย
ใช่
แล้วก็ฉีดตะกิ่งทอง
อ่า
ก็แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าว เขา โอ้โหนี่ดูมั่ง อ๋อรอบที่แล้วได้ตันก็ว่าเอง
ใช่
แต่รอบนี้มองดูแล้วว่ายังไงได้มากกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย
แต่ยังไม่รู้ต้องดูอ่ะ
<laughs> แต่นี่ข้าวดีดมันหายไปเยอะนะ
เบาอ่ะ
คนละเรื่องเลยนะ
เบาเยอะเลยอ่ะ
โอ้ เบาเยอะเลย
ประมาณ ครับ ท้ากะเดี๋ยวใช้อีกรอบนึงกะเดี๋ยวหนหน้าดูใหม่ ถ้ามาหนหน้าน่าจะเบาอ่ะตัดมันไม่มีเลยมั้ง
หัวหน้านะ เพราะรอบนี้มันไปเจ็ดสิบแล้ววะ
ใช่ บ่นแม่งบอกว่าได้ข้าวแค่เกียร์ป่าเยอะ
โอ้โห
ลงเลยมันดีอ่ะ
โหอันอันนี้ <laughs> โอ้ยลุงมันมีแต่รวงเนี่ย
อืม ไม่ได้มองมองมันก็มันเหมือนกันหมด
เสมอกันหมดเลยนะ
อืม
ไอ้แปลงนู้นก็สวย
ก็พอได้
แปลงนู้นแก่ง โอ้โหนี่ดูมั่ง โอ้มีแต่รวง แต่ผิด ผิดผิดกับรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วบอกว่าสี่ไร่ได้ มันหมดนานี่มันได้แค่สิบกว่าเกณฑ์เท่าไหร่จำไม่ได้ต้องดูต้องดูใบบิว
โอ้ทั้งหมดยี่สิบกว่าไร่ ได้สิบสิบกว่าเกียน
สิบกว่าเกณฑ์สิบสามเกณฑ์หรือสี่เกณฑ์
โอ้ โหแต่หน้านี้ได้มากกว่าอยู่แล้วเห็นเห็นเลย โอ้โหพี่น้องครับ ก็ชัดเจนเนาะเทนเดอร์มันเอามันมันเอาอยู่จริง
ก็ใช้ได้อะ
ใช้ได้ลุงบอกใช้ได้เลยลุงลุงก็ใช้มาเยอะแล้วนะ <laughs>